สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
เออตาม
สร้างเพดานกันเมื่อแล้วทางตีเพดานกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวสิไปอัปเดตให้เบิ่งว่าเพิ่นได้จักห้อง ตีเพิ่นได้จักห้อง อยู่เถียงนาเฮาคือเก่าพี่น้องโหน้องเนยก็นัดซามาแต่หานค้า เมื่อแล้วพอ <laughs> มาแต่ซื้อขนม มาแต่ซื้อขนม เด็กๆกัน ท่านว่าก็อาบน้ำพี่น้องไอ้พวก ทางหลังเห็นนะต้มเตรียมต้มเตรียมอยู่ ต้มเตรียมต้มเตรียม วานนี่คุณยายก็ฝากเงินให้เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยห้าร้อยบาทมื้อนี้ก็สิมาเอาเงินให้เพิ่น คุณยายทางฝั่งไทยพุ่นละ ฝากเงินให้ ได้กระสอบเป็นหยังเด้ ป๋องเบียร์เราอะ ทานเอาก็ได้กระป๋องเบียร์ ทาน ทำไมก็สิกลับบ้านนะพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสิกลับบ้านละคำแหละ เสียงแปะเสียงแปะ
มันเข้าไปหน่อยนึง หนังบ่อันนี้ ปลาดุก
เออ เออ นั่งอยู่
สบายดีเด้อพี่น้องคุณยายเพิ่นฝากเงินมาให้เฒ่าแม่ห้าร้อยเมื่อวานนี่ครับ นี่พอได้ติดธงบ่ได้ซื้อกินแล้วอ่ะนี่ ให้เฒ่าแม่ห้าร้อยบาท
หับเลยเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อแต่ขึ้นไปลอยเท่าพันเท่าเด้ออยู่ดีไม่แห้งเป็นหมโพมใจให้ลูกให้หลานร่ำรวยร่ำรวยอยู่ดีไม่แห้งสาธุ
สาธุอยู่ดีมีแฮงเด้อคุณยายเด้อประสบผลสำเร็จ
ถือเลขถือหวยเด้อ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
หวยสามตัว
แม่นให้มีแต่ความสุข
ความสุขกายสบายใจเจริญเจริญ
นี่ขอบคุณหลายๆ ไปกลับบ้านทำไมก็กลับบ้าน
กลับบ้านก่อน หาชื่อยากินนี่ก็ขายวัดอีกแล้ว
เพิ่นกันบ่เศร้าจักเทื่อเป็นหวัดเป็นไอก็โอ้ยนี่มันว่ายาว
ยาวนี่เหรอ
ยาน่ะอย่าลืมยาน่ะนะยาขาขาเสื้อน่ะ
นั่นชื่อเมื่ออยู่เป็นแพงคุณ
คือบ่กิน
ในเฮือนนะชื่อในมือนะ
กินเทื่อละสองเม็ดนะ กับยาน่ะดีไข้หวัดลาวน่ะ
นั่นแหละจะไปซื้อแต่ละแหละ ซื้อขึ้นบางโค้งบ่จะมาแพง
ใส่กระเทือนไปกระเสือ ไปพี่น้องเอ้ยมาอัปเดตอีกเทื่อหนึ่ง ส่วนทางนอกก็เพิ่นย้ายอันเหล็กเรียบร้อยแล้ว ที่แต่มื้ออื่นเพิ่นก็สิเตรียมยิงเพดานเลย ย้ายแล้วแล้ว แต่ว่า บ่อนนี้เราสิบ่ได้ตีหลุมเด้พี่น้องเพราะว่ามันพื้นที่มันจำกัดนี่มันตีหลุมบ่ได้ บ่อนสิตีหลุมก็คือทางในนี่พี่น้องเอ้ย สิเป็นหลุมตัว L นี่ ไปโค้งออกไปพุ่นเลย หลุมตัว L ก็สิใส่หลอดไฟนี่สิมีหลอดไฟใหญ่อยู่นี่หลอดหนึ่ง บ่อนนี้หลอดหนึ่งแล้วก็ บ่อนนั้นหลอดหนึ่งนี่ แต่ว่าเหล็กคือว่าละยายเรียบร้อยมื้ออื่นนี่เพิ่นก็สิมาอีกถือว่า ตีอันเรียบนี่แล้วมื้ออื่นนี่เพิ่นอาจสิเรียบร้อยเลย สิยังแต่ตีหลุมนี่พี่น้องนี่หลุมนี่ หลุม หลายคนก็ยังบ่ฮู้ว่าราคาอันเฮาเฮาจ้างเพิ่นเท่าใดหั้นนะ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปเฮาสิเว้าให้ฟังเด้อว่าเฮาจ้างเท่าใด ห้องนี้แล้วแล้วนี่ แล้วแล้ว แล้วแล้วมันก็สิก้องขนาดได้พี่น้องเอ้ยเว้า เห็นบ่ มันก็ ก็คือตีแล้วแต่ว่ายังบ่ทันฉาบ ฉาบปกอัน ห้อยน็อตแล้วก็ทาสี ก้องขนาดเลย <laughs> กะว่าสิติดแอร์ห้องนี้แหละพี่น้อง สายแอร์ก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้วเด้นี่นี่สายแอร์นี่ ต่อไว้เรียบร้อยแล้วสิติดแถวนี้แหละ นี่สวิตช์แอร์ สวิตช์แอร์อยู่นี่ ต่อไว้แล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งห้องเทิงบัดนี้พี่น้องเอ้ย ห้องเทิงก็เพิ่นก็ ยิงแล้วแล้ว ยังเหลือแต่โบกเด้อ ห้องนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วเพิ่นก็จงมัน หลอดไฟไว้ให้เพราะว่า ทางในห้องนี่เฮาบ่เน้นอันนั้นปานใดใส่หลอดไฟใหญ่หลอดเดียวแล้วจบเลย นั่นแหละก็คือถ้าอยากได้อันไฟอัน ไฟเส้นก็มาเลียนเลียบขอบมันนี่ก็ ว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าห้องเฮาผมอาจสิใส่อยู่ นี่หลุมมันก็ขีดไว้เลยเห็นบ่ ความสูงความหลุมมันนะ เส้นที่มันขีดไว้นี่แหละนี่ เบิดไปเท่าไหร่ เอามาเบิ่งก่อน สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่ เบิดไปประมาณ เจ็ดแผ่นคันสิฮอด เหล็กสากนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่น เอามาใส่ตอนใด เหล็กสาก อันแหละพี่น้อง ถ้าตีเพดานแล้วเราก็สิได้ฮุบเข้ามาอยู่แบบ ถาวรเลยบัดนี้สิบ่ได้ฮุบออกฮุบเข้าเด้ ตีเพดานแล้วมีเงินก็สิได้ซื้อตู้เครื่อง ตู้ใส่เครื่อง ตู้ใส่เสื่อใส่หมอน เข้ามา นั่นแหละ ส่วนราคาเฮาจ้างก็เพิ่นมาตีเพดานนี่ถ้าตีเรียบนี่ สองหมื่นเอ็ดพัน พี่น้อง ถ้าตีเรียบบ่ได้มีหลุมนี่ สองหมื่นเอ็ดพัน และเพิ่นไล่หลุมเข้าไปอีกหลุมหนึ่งนี่ สี่พัน นี่มันเป็นหลุมยาวหลุมโค้งตัว L นี่หลุมละ สี่พัน ก็เป็น สองหมื่นห้าพัน ก็คือค่าช่างกับอุปกรณ์เพิ่นเอามาเองนะอัน สองหมื่นห้าพัน พี่น้องเอ้ยเรือนหลังนี้นะความกว้างของเรือนก็หกความยาวก็สิบเมตรหกคูณสิบพี่น้องเอ้ยราคาอยู่ สองหมื่นห้าพัน แต่ว่าเฮาคิดตะกี้ว่าเบิดอยู่ประมาณ สามหมื่น ปลายพู้นแต่ว่าเอาแท้ๆก็ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน พี่น้องเอ้ยสองหมื่นห้าพัน สิบ่ได้ใช้เหล็กเส้นเชื่อมเด้ที่แบบอันนี้เพิ่นใช้เหล็กเป็นแบบจักเพิ่นเอิ้นเหล็กหยังเนาะเฮาก็บ่รู้ก็เป็นเหล็กของตีแผ่นยิปซัมนี่แหละมันมีข้อที่มันเขาเจ้าก่อๆใส่กันแล้วก็ใส่ลวดขึงขึงขึ้นเลยแผ่นอันนั้นมันแผ่นเบาๆพี่น้องเอ้ยหนาแต่ว่าเบาๆนั่นดอกหนาประมาณเส้นหนึ่งนี่แหละนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอเพิ่นมาเฮ็ดนั่นก็บ่เฮิงดอกคันเพิ่นมาเฮ็ดติดกันจักสามวันสี่วันนี่ก็เกือบแล้วพุ่นน่ะหรือว่าแล้วก็เป็นไปได้สิมาช้านำหลุมนี่พี่น้องตีหลุมนี่มันสิมาช้าหลุมนี่มันสิแบบใส่ความประณีตแหน่แบบว่าใส่ช้าเด้เดี๋ยวน้องธันวาสิลงมาพาเพิ่นมาย่างเลาะแม่เพิ่นใส่เครื่องให้ละเสี่ยน้อยลงมาแล้วพี่น้อง <laughs>
ส่งเสียมัน
เสี่ยน้อยลงมาแล้ว
ตีเล็ก
เสี่ยน้อยลงมาแล้วเสี่ยน้อยวันนี้มีเงินนะเสี่ยน้อย
นี่ไง
เสี่ยน้อยมีเงินนะวันนี้
ทางนี้ไง
นี่ไงเงินเสี่ยน้อยมีนี่ไง
แม่ซื้อให้
เงินเสี่ยน้อย
พี่น้องไว้เลยระวังช่วงผ่าหอกเด้อฝากกดให้ลูกเด้อขอบคุณหลายๆเด้อที่แนะนำที่บอกอะ
ค่าห้องก็เอาออกพี่น้อย
เอาเอาไปให้ลูกนะ
ถ้าพาบ่ห้องก็จังใส่นะครับนะนะ
เลย
อยากซอยได้ผู้
น่ะมันกันเลยเป็นทรงนี้เลยทรงนี้เลย
อาทรงจ้ำม่ำเลยอาทรงจ้ำม่ำเลย
เห็นไหมพี่น้องแม่กับลูกอาพาเลาะหันอยากรอเอาคำจะได้ดอกลูกเอ้ย
ไอเทียน้อย
เพื่อนเขากับเพื่อนอีกแล้วเพื่อนอีกแล้ว
อาตีน้อย เพื่อนกับเพิ่นแล้วแล้วก็เช็ดถูบัดนี้ก็แล้วเลย
อืมเดี๋ยวเลยเลยแค่ขนาดเนาะอยากตาเอ๋
จ๊ะเอ๋
สบายดีป้าลุงสวัสดีครับคุณยายคุณตา
สวัสดีครับ
จ้าคุณยายตะเวนกำลังสิตกดินป้าได้ยินเสียงผู้ชายขึ้นมาเลยมาห้าม
จะเพิ่นเฮ็ดหยัง
พาเลาะแต่ละมือกันเลยพี่น้องเลยพาย่างเลาะ ชมบรรยากาศ
เอ้อเธอละตาปิงสิอีกเอ๊ะละตาปิงอีกปิงอีก
เอ้ยแต่ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง
ปิงปิงเฮ้ย เฮ้ยไอ้ปิงปิงเฮ้ยปิงปิง แม่
วันนั้นบูบูสาวมาแล้วอุ้ย อ่าโถน้องเนยบอกอันนั้นนะคือบ่จื้อเลย
ว้าโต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 ป่าลุง โอ้ โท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 
เขาเขาหัวนะที่เขาทั้งผูกกระบอก เอ้าไป
ปาดบาดนี้สุดงามเพิ่นสิมาก่อหัวบัดนี้เอาเข้าบ่ได้บัดนี้เอ้า
เออ ผูกบอลผูกกระบอกรอดเลย
เอา
เอ้า
เอา เอาเบิ่ง
เออ
ปาดตัวไฟซื้อสุดหายนะ
จริงตึง
ไฟซื้อสุดหายนะป้า ปาดตัวพี่น้อง ปาดตัวพี่น้อง โอ้ บ่ให้ปลาลุงเบิ่งไว้ว่ามื้อนี้น่ะมันใหม่แต่มื้ออื่นมื้อฮื้อน่ะท่าเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใด
นี่ไงมันปีก
นานปีอักแล้วว่าทันสิได้
อ่ะกูขอตา
อาบน้ำสระผมแล้ว น้ำสระผมแล้วจะไปที่ปลาลูกกันไหม
อ้าวลืมสวัสดีป่าเออใช่สวัสดีป่าลุงสวัสดีป่าลุง
โอ้ยืมดูโทรศัพท์แล้วสิโทรไปอั่นต่างประเทศนี่มาดู
โทรหาสิริดู
เอาไปดูกด ฮัลโหลโย่
เนี่ย
อ่ะ
โทรศัพท์คนละเครื่อง
ปาด
อ้าว อ้าวปิดวะ
โหโห
อันนี้นี่อันนี้
น่ะ น่าเลยค่ะไปวันนี้
อืม
หาฟังเพลงเลย จะเปิดมาได้วะ ปิดมีไฟแช็กด้วย
เออ
เออไว้เงี้ยงกลางคืนปิดไว้
อย่าไปหาเมียใคร
จืดจืดจืด
เปิดเองเหรอ
อืม
มรชาติสีแดงใครเพิ่นน่ะ
ไฟสีขาว
อุ๊บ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 เออ
พูดได้แม่บอกว่าตะไคร้เดี๋ยวย่าพื้นหนังแม่ตักเลยนะป้าเขาใหญ่ใหญ่เลย เนี่ยมันจะไกลน่ะ
จำมันได้บ่
เออ
งามแท้
เอออย่ามาติดจะ
วันพระไปไม่ได้
มันเป็นชุดมันเป็นกระโปรง
ชุดเลยนำกันนะ อ่าคนละชุด
งาม
จะเปลี่ยนเลนหน่อยนึง
โอ้โห ต่อไปก็เป็นอันนั่นแหละบัดนี้เป็นเสือเก้าแล้วบัดนี้
พอกันใหม่เด้อปลาลุงเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม
ขอบคุณหลายๆเด้อไปลุงเด้อบ๊ายบายพอกันใหม่
บ๊ายบาย
พอกันใหม่ รอรุ่นว่าน้องท่านว่าจะได้ขึ้นอยู่เฮือน มือใดอีก สร้างสิเฮ็ดแล้วมือใดเพดาน
อันไหนจะนอนค่ะ
ไปขี่เล็กนั่งเถียงหน้า
ก็ถีนาก็ดี.